สวัสดียามบ่ายพี่น้องค่ะ มาเตรียมทำอาหารไว้รอ คุณสามีและปู่นะคะเนาะอารมณ์ดีก็ทำไป อาการของยายจ๋าตอนนี้ก็สี่โมงเนาะ เอาจริงนะพอเริ่มบ่ายเราก็จะเริ่มเนิบ นะคะ เริ่มเนิบเริ่มเพลียหูตาเริ่มฝ้าฟาง นะ <laughs> อ่าจริงๆแล้วปู่เนี่ยจะกินอาหารตอนทุ่มหนึ่ง แต่ยายจ๋ารอไม่ไหวนะคะ ยายจ๋ารู้สึกดีๆตอนนี้ยังมีแรงอยู่จะรีบทำแล้วก็ทิ้งไว้เนาะแล้วให้คุณเธออุ่นเอา เพราะไม่งั้นพอเย็นขึ้นมาแล้วเวลาอารมณ์เราไม่ได้แรงเราไม่ดี เราก็ไม่มีพลังที่จะทำนะคะพี่น้องคะ วันนี้จะจะทำ พิโรดห่อแฮมอบชีสแล้วก็มันบด เนาะจริงๆแล้วก็อยากทำเสร็จแล้วให้กินเลยแหละ แต่ว่า อ่าอารมณ์ไม่ใช่อารมณ์สิ <laughs> อาการต้องเรียกว่าอาการของเรา มันไม่ได้นะคะแต่ก็ยังอยากจะดูแลเนาะเพราะว่าปู่ก็ อ่าสามีก็ทำอะไรไม่ค่อยเป็น เอาง่ายๆเลยไม่งั้นจะได้กินขนมปังกับซุปซอง <laughs> พอมีแพลงอย่างเงี้ยพอเราทำเสร็จไว้แล้วอย่างน้อยเขาก็ยังอุ่นกินได้ นะคะพี่น้องคะช่วงนี้อาจจะไม่มีวิดีโอแต่ก็ลองดูถ้ายายจ๋า ยังไหว <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมคนป่วยนะคะ เขาก็จะประมาณว่าเหมือนเด็กเหมือนกันนะเนาะมองเรานะคะ อ่า ต้องรอเวลา นะทุ่มหนึ่งเพราะอะไร เพราะเขาจะดูรายการทีวีของเขา จนจบอืมฉันต้องรอ นะคะทีนี้ อาการของเรามันไม่ปกติ <laughs> เรารอไม่ไหว อืมก็บอกสามีว่าฉันทำทิ้งไว้แล้วกัน แล้วเธอก็บริการแต่ถ้าฉันยังไหวฉันก็จะจัดการให้เพราะว่าถ้าอาหารมันเสร็จแล้ว เนาะ มันก็ไม่ยากสำหรับการกินนะคะพี่น้องคะ ตอนนี้วันนี้ วันนี้รู้สึกถือว่าดีกว่าเมื่อวานมากเพราะเมื่อวานนี้หลับยาวเลย เนาะ แต่ตอนนี้ตอนนี้รู้สึกแล้วว่าเราเริ่มเนิบละ เริ่มเนิบคอเริ่มตึง ต้นคอเริ่มจะเอาเรื่องนะคะ <laughs> เริ่มเคลียร์ตัวเองก่อนอย่าให้ใครมาขัดอารมณ์ตอนนี้โดยเด็ดขาด น้องสาวคนรองกับแฟนเข้ามานะวันนี้แต่คนเล็ก คนที่ชอบสั่งสั่งเขาจะเขาไม่ได้เข้ามา <laughs> วันนี้ไม่ได้เข้ามานะคะเดี๋ยวจ๋าก็เพิ่งขึ้นไปทายาหม่องให้ ทาเหมือนคาตาเพนเนาะของไทยเรานี่แหละ เพราะว่าแกนอนมาก หลังแกเปื่อยแล้วก็ คนแก่เอาจริง นะ ที่นอนแบบโรงพยาบาลอ่ะว่าแล้วก็เผาคนป่วยอีกกัน บอกดื้อ ที่นอนโรงพยาบาลนะคะเขาก็ย่อคือพับขึ้นมาเป็นท่าตั้งดูทีวี เวลานอนก็ไม่กดเตียงลง ให้ราบเมื่อเช้าตื่นขึ้นมาก็บอกฉันเจ็บต้นคอมากเลยฉันตึงไปหมดเลย เราไปอาบน้ำเช็ดหน้าเช็ดตาให้ไม่อาบน้ำเมื่อเช้านี่ผ้าเช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดตัวให้นะคะเปลี่ยนถุง ก็เลยบอกว่าเวลานอนนะทำไมเธอไม่เอาเตียงลง ก็ฉันดูทีวีเออฉันรู้เวลาดูทีวีเธอก็ยกหัวขึ้น <laughs> เวลาไม่ดูทีวีอ่ะก็กดลงเออโอเคแม่เชื่อก็บอกลูกโอเคเดี๋ยวฉันเย็นนี้ฉันจะเอาหัวเตียงลงว่างั้นอืมนะคะเมื่อเช้าก็กินขนมปังกับซุป เมื่อกลางวันก็กินไอติมก้อนหนึ่ง เมื่อกี้ก่อนน้องสาวจะเข้ามาคนรองจะเข้ามากับแฟน เอาตู้มาส่งนะคะตู้เก็บของก็ไม่ใหญ่มากเนาะได้มาตู้นึงละยังไม่พอนะคะก็ทายาหม่องให้ทาครีมช่วงหัวไหล่เพราะว่าข้างในแกเจ็บเนาะอืมก็ระบมอ่ะนะคะตามภาษาคนป่วยเราก็ทาให้ทาให้แกไอ้ตรงแผลที่น้องสาวติดก้นเปื่อยตูดเปื่อยที่นั่งมากๆอ่ะเขาใช้พลาสเตอร์ปิดไว้เขาบอกไม่ต้องไปยุ่งเขาเป็นคนเดียวเท่านั้นที่จะเปลี่ยนถ้าเขาเข้ามานะคะเขาไม่ได้เข้ามาสองวันเขาบอกสองสามวันก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ไปยุ่งเนาะไปดูแต่แผลที่เจาะตรงนี้ก็คือแห้งนะคะแต่ไอ้ตรงนั้นนะดูไม่ได้นะคะตรงก้นเนาะปล่อยเข้าไปอ่ากำลังใจดีลุกขึ้นมานะคะพอร่างกายดีเอาจริงนะร่างกายดีหัวใจเราก็มีพลังอ่ามีพลังพร้อมที่จะดูแลนะคะการดูแลมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยายจ๋าจะมานั่งทุกข์ใจเนาะเพียงแค่ตัวเองสุขภาพไม่ดีเองเท่านั้นนะคะมันไม่ใช่มีความผิดของใครทั้งนั้นแม้กระทั่งสามียายจ๋านะคะพี่น้องคะขอโทษขออภัย <laughs> ตัวเองรู้สึกแย่เองนะคะต่อไปนี้เอาใหม่เอาใหม่เริ่มดีขึ้นแล้ว <laughs> ทำอาหารจ้ามันบดนะคะจะทำมันบดเนาะแล้วทีนี้ยายจ๋าตอนต้มวิทโลบอะ <laughs> เอาซะเปื่อยเลย <laughs> วิทโลบตอนที่ออกไปเก็บคะน้าแล้วทำวิดีโอพอดีอย่างนี้แหละคนแก่ชอบไม่มีฟันละลายในปากนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาห่อแฮมเนาะห่อแฮมตัวนี้นะคะแล้วมาดูกันห่อแฮมใส่ซอสขาวแล้วก็อบชีสเนาะเปื่อยๆแบบนี้โอ้ยคนป่วยละลายในปากนะคะ <laughs> หนาวหนาวอากาศเริ่มเย็นยายจ๋าว่าสามีไม่ได้ใส่ไม่ได้เปิดความร้อนมั้งนะคะหรือเขาตั้งเวลารอบบ่ายมารู้สึกหนาวยายจ๋าดื่มกาแฟเนี่ยรอบสี่โมง เป็นกาแฟเย็น เอ้ย เป็นกาแฟดำพูดผิด เป็นกาแฟดำนะคะ ยายจ๋ารักที่จะดูแลนะลูกเต้าเนาะถ้าว่าเราสุขภาพแข็งแรงนะคะ อืมชอบทำนะ ได้คุยกับแกแบบคนเดียวเดินขึ้นดูรู้จังหวะแล้วเดี๋ยวนี้รู้จังหวะแล้ว อ่าคนคนป่วยก็ไม่หงุดหงิดเราก็เริ่มรู้สึกวางถ้าเราเหนื่อยเราทิ้งเลยเราบอกฉันนอนนะนะเหมือนเมื่อวานเนี้ย ต่อไปนี้ก็จะต้องทำแบบนี้ <laughs> เออเพื่อจะได้ไม่บังคับตัวเองเกินไปถ้าเกิดฝืนตัวเองแล้วเพื่อที่จะ อ่าดูแลแกมากเกินไปแล้วทีนี้มันเป็นการจู้จี้คนป่วยก็รำคาญไอ้ตัวเราก็หงุดหงิด <laughs> ทำผิดนะคะตัวเองนะคะทำผิดตอนนี้เริ่มเข้าใจละ แล้วทีนี้ทุกอย่างก็ลงตัวเรียบร้อยแล้วก็คงจะไม่มีอะไรวุ่นวายมากมายเขาก็คงจะเข้ามาเป็นเวลานะคะสำหรับน้องๆเนาะได้ยินเสียงต่อตู้ไหมพี่น้องขา <laughs> เนาะ มันปอกมัน มันบดเราปอกเราก็จะทำเป็นชิ้นเล็กๆเพราะว่า เวลาต้มก็ใส่น้ำน้อยๆก็ให้แห้งแล้วอุไปพอดี นะแล้วเราก็จะมาบดใส่เนย ใส่นมนะคะพริกไทยเกลือ แค่นั้นเนาะสำหรับอาหารฝรั่ง สามีก็ชอบด้วยแหละ วิโลบอบเนี่ยนานแล้วนะไม่ได้ทำให้กิน เมียไม่อยู่ด้วยแหละเนาะ สองพ่อลูกก็จะได้ happy นะคะ ถึงแม้เราไม่ได้นั่งเฝ้าดูแล อาหารเสร็จมันก็จะสะดวกขึ้น <laughs> เนาะเริ่มเนิบแล้วนะอันนี้บอกตรงหัวเริ่มเนิบคอเริ่มตึงนะคะเริ่มอยากจะพักแล้วต้องรีบเร่งตัวเองละนะคะ สามีก็เดี๋ยวตอนนี้สามีทำงานถึงสี่โมงครึ่งถึงบ้านก็ห้าโมงพอดีเนาะ ตอนนี้สี่โมงนะคะ เดี๋ยวจาก็จะเร่งทำ ถ้าเกิดสามีมาแล้วถ้าเกิดปู่บอกว่าอยากกินตอนนี้ก็จะให้เขากินถ้าเขารอหนึ่งทุ่ม ก็ปล่อยให้เขาบริการตัวเองค่ะพี่น้องคะ เนาะ เราต้องเอาใหม่เขาเรียกว่าต้องเอาแรงตัวเองสู้ไม่ใช่ว่ารอ เวลาที่เขาต้องการเพราะว่าทำแล้วมันมันไม่ได้ตัวเรานั่นแหละไม่ได้นะคะเราต้องปรับ ทั้งสองฝ่ายคือครึ่งต่อครึ่งเนาะ หันเข้าหากันครึ่งต่อครึ่งนะคะ ไม่งั้นจะทำให้เรา รู้สึกแย่รู้สึกเหมือนฉันจะต้อง มาลากตัวเองรอดูแลแต่ตัวเราตัวเราอะ ลิ้นพันไปหมด <laughs> เมายาหรือเปล่า ตัวเราอะอืมมันไม่ไหวแล้วมันก็จะทำให้หงุดหงิดพานไปหมดนะคะพี่น้องคะ อันนี้คือความจริงเนาะ เราต้องปรับทั้งเขาและเราด้วย มีอะไรก็พูดตรงๆสำหรับยายจ๋ากับสามีนี้ อย่างงอนเลยนะคะเหมือนวันนั้นที่ไปนั่งคุยอยู่คนเดียวเนี่ยเดินออกไปผัวไม่รู้ว่าเมียไปไหนแล้วก็ไม่ถามด้วย พอเข้ามาหนาว ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเมีย เมียไปไหนนะคะนี่เลย อย่าคิดอย่าอ่านอย่าเสียเวลาเศร้าเหงาคนเดียว เนาะเดี๋ยวค่อยเทน้ำทิ้ง อย่าเสียเวลาเศร้าเหงาคนเดียวนะคะพี่น้องคะ ไม่พอใจ บ่นบ่นเลย ดุดุเลย <laughs> ว่าไปเลยซะดีกว่านะคะ เพราะว่า ไม่งั้นหัวใจหมองเศร้าหงุดหงิดปี๊ดคนเดียวนะตายคนเดียว <laughs> เนาะเอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเอ๋ย อ่ะยายจ๋าหาชั้นก่อน นะมาคุยกันต่อ อันนี้ปั้นเปื่อยต้มซะเปื่อยเลยอ่ะเอาจริง <laughs> ต้มซะเปื่อยเลยนะคะ อ่าบ้านนี้ไม่มีเตาอบใหญ่เนาะก็รอจนวันเมื่อไหร่ สามีจะทำครัวใหม่ นะคะ ถึงจะมีเตาอบใหญ่เหมือนเหมือนใน อพาร์ตเมนต์ที่อยู่ ยายจ๋ามีไฟเออเขาเรียกไอเตาอบไร้น้ำมันอันนี้มันเป็นถาดเครื่องของเขานะยายจ๋าก็จะทำแค่ กี่อันเอง เนาะ ตามที่เรามีนะคะไม่เลิศไม่หรูแต่ก็ไม่ได้อดอยากอะไร ตามภาษาขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องค่ะช่วงนี้ก็ของ่ายๆเรียบๆนะคะเติมพลังทำอะไร ได้ก็ทำอืม ทำไม่ได้ก็อย่าฝืนตัวเอง ถ้าเมื่อไหร่เรารู้สึกว่าฝืน เราเองจะแย่ยายจ๋าจะปรับตัวใหม่นะคะอืมก็เอาอย่างนี้ดีกว่า จริงๆมันหงุดหงิดจริงๆเวลาที่แบบว่าถามว่าจะกินข้าวกันเวลาไหน แล้วเราเขาบอกว่าเออพ่อฉันต้องกินหนึ่งทุ่มนะ แล้วเรามานั่งรอไงแล้วร่างกายเราไม่ไหวมันกลายเป็นเรื่องผ่านนะคะ แต่ตอนนี้ยายจ๋าจะปรับตัวเองด้วยการดูแลตัวเองไปด้วยแล้วก็ได้ดูแลเขาไปด้วยเนาะ โอ้มันเล็กอะต้องหาถาดแก้วใหม่ ด้วยการดูแลตัวเองไปด้วย ทำในช่วงที่เราทำไหวนะคะไม่ใช่ว่ามารอให้เขาสั่งแล้วเราค่อยทำอันนี้คือความจริง เดี๋ยวไปทำซอสก่อนพี่น้องคะแล้วต้องเปลี่ยนถาดไอ้นี่มันไม่ลึกพอนะคะต้องไปดูถาดในห้อง ใต้หลังไอ้ ลงรถไปแล้วพี่น้องคะไปแล้วค่ะคลิปนี้ก็ ฝากบอกทุกๆคนนะคะครอบครัวมันหนีไม่พ้นเนาะเราไม่ใช่ตัวคนเดียวนี่คือความจริงหนึ่งสิ่งสำคัญเราจะทำยังไงให้เรามีความสุขไปพร้อมดูแลเขาก็คือเริ่มต้นเลยจากเรานะคะจากดูแลกายดูแลใจ ดูแลความรู้สึกตัวเองก่อน นะคะ ทำเท่าที่เราทำไหวไม่ใช่ว่าเราจะปรับเปลี่ยนวิ่งตามคนป่วยหรือว่าวิ่งตามทุกคนที่เข้ามาออเดอร์อันนี้ยายจ๋าพลาดด้วยตัวเองคิดว่าจะพยายามทำให้ดีทำให้ถูกใจทุกคน แต่ตัวเองแย่นะคะแต่ตอนนี้ยายจ๋าคิดใหม่ ลุกไหวทำตอนนั้น ถ้าไม่ไหวก็คือปล่อยวางนะ ทิ้งมันไปเลย อืม เรามองแค่ว่าเราต้องทำเพราะเรารับผิดชอบ เราสัญญากับพ่อไว้ว่าต้องดูแล อันเนี้ยมันเป็นช่วงวิกฤตคือเราป่วยพอดี มันก็เลยเป็นอะไรที่ทำให้เราบูมได้ง่าย มันทำให้เสีย เสียทั้งสองฝ่าย แล้วก็เสียสุขภาพจิตเรา แล้วก็เสียความรู้สึกเรา ความรู้สึกพี่น้อง ความรู้สึกสามีด้วย ขอโทษขออภัยนะคะ ต่อไปนี้จะเริ่มใหม่ เนี่ยทำเลยไม่รอแล้ว ยูจะกินเมื่อไหร่มันเรื่องของยู แต่ตอนนี้ฉันมีแรงทำ ฉันจะทำจ้าไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่การปรับของตัวเราเนาะ มันต้องลงตัวได้นะคะ ในแบบของเราเป็น ไม่ใช่ในแบบคนอื่นสั่ง คนอื่นออเดอร์ คนอื่นต้องการนะคะพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะ